สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม 6:30ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านทองประดิษฐ์ครับผมอยู่ที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีครับ กลับมาถึงเมื่อเย็นวานขออนุญาตพูดภาษากลาง กลับมาหอดบ้านนี้ครับ ตอนแรกเนาะ กลับมานี้ วันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆหมอกครับหมอกไม่หมอกหมดเลย 6:30แล้ว ตะวันยังไม่ขึ้นเลยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย วันนี้ก็มีโปรแกรมครับว่าจะ ทำหลายอย่างครับทำความสะอาดหลายอย่างทั้งผักทั้งอะไรด้วย ว่าจะไป ตัดผมด้วย ก็ดูก่อนครับว่าจะทำอะไรก่อนเนาะดูเช้านี้ก่อนครับแล้วตื่นขึ้นมาก็ตื่นมา6 โมงเหมือนเดิมครับผมเหมือนทุกทีครับ ก็ เด็กๆไม่นอนบ้านครับ เด็กๆไปนอนบ้านป้าอ้อวันนี้พ่อบ้านให้ป้าอ้อกับยาย ก็อยู่บ้าน2 คนกับแม่บ้าน ตื่นมาแม่บ้านพักผ่อนหน่อยครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะก็ตื่นสายนิดนึงครับก็ออกมา หุงข้าวรอแล้วครับผมเดี๋ยวทำกับข้าวอะไรรอลูกก่อน อีกสักพักใหญ่ๆก็น่าจะมาครับเด็กๆก็จะประมาณนี้ครับหมอกลงครับหมอกหนามากเลย แต่บ้านพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเนาะ แต่จะมาเจอกันอีกทีครับผมสายๆว่าจะทำอะไรกันก่อนเนาะ พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ไว้เซียน <laughs> ไม่ใช่สิ ชวนชมปลูกไว้ลูกรดน้ำให้ตายไปต้นหนึ่ง ตายแห้งเน่าเลยแล้วก็ ไอ้พวกนี้ค่ะ มันก็ไม่ลดให้ครับก็เริ่มดูแห้งตายเลย ชวนชมต้นนี้กระถางนี้เรียบร้อยแล้ว ยังดีเหลือ สะระแหน่นิดนึง กับชีฝรั่งพวกนี้ แมงลักพวกนี้มันเกิดขึ้นเองครับตอนที่น้ำท่วมเอาตั้งไว้ตรงนี้เนาะ หญ้าขึ้นโลกเต็มเลยตอนแรกนึกว่าเป็น เม็ดฟักทอง ข่าก็ลงปลูกตรงนี้แต่ไก่เดี๋ยวก็จะขุดลงปลูกข้างล่างใหม่ครับมันขึ้นกอนะตอนนั้นน้ำยังท่วมอยู่ ดูก็ดอกเหมือนฟักทองแต่ใบไม่เหมือน ต้นเล็กนิดเดียวออกไปออกดอกแล้ว ก็เลยว่าจะเดี๋ยววันนี้ว่าจะหรือว่าวันตอนเย็นๆก็จะ รายหญ้าถางหญ้าแถวนี้ออกนิดนึงครับจะลงเม็ดจริงๆเม็ดฟักทอง ยังเหลืออีกชุดหนึ่ง รกมากเลย แต่ต้นกระทุ่มก็โตแล้วต้นขี้เหล็กเราก็ รอดครับนึกว่าจะไม่รอดน้ำ รอดแล้วเรียบร้อยต้นกระทุ่มก็1 2 3 4 5 6 7 8 9หลายต้นอยู่ครับ น้ำไม่ไหว ต้นกระทุ่มรอดแต่ตอนเดี๋ยวก็จะเป็นร่มครับร่มให้รถ ร่มเป็นเงาให้รถอยู่ฝั่งนี้ก็ดีไป ฟักทองก็ปลูกหญ้าไปจนนี่ครับ เป็นดอกหมดแล้ว ต้นเล็กๆแต่เป็นดอกก็ไม่รู้ว่าดอกยังไง ดอกตัวผู้ เด็ดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจิ้มน้ำพริก ดกมากเลยดอกแต่ไม่รู้ใช่ฟักทองหรือเปล่าเหมือนเป็นฟัก เขียว ก็ไม่ได้เก็บฟักเขียวไว้เก็บแต่เม็ดฟักทองไว้นะ ฟักทองซื้อมาจากตลาดครับ ลูกรดน้ำให้ก็น้ำจากนี่แหละครับ ก็จะมีขี้เลนหน่อยปีนี้ลงเยอะเลย ลงหวบเลยปีนี้ ที่จอดรถก็เพิ่งจะจอดครับก็ ยังมีหญ้ารกนิดนึง เดี๋ยวเก็บดอกฟักทองก่อน ไม่รู้ใช่มันหรือเปล่าก็ปลูกเงี้ยครับปลูกประดับไปเรื่อย ดอกก็ร่วงแล้ว กะเพราเราก็พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่เนาะ เก็บไปใส่ผัดผัก ใส่รวมๆผสมกันมั่วซั่วกันไป นี่เดี๋ยวดอกตัวผู้ ยังไม่ได้จับผสมพันธุ์ครับให้ว่างๆให้ บำรุงต้นอะไรมันเรียบร้อยก่อน ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆครับนกก็ยังบินอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นครับผมจะโมงหนึ่งแล้ว1 โมงเช้าแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอาจจะทำความสะอาดแถวๆนี้ครับดายาเมื่อวานลองดึงอยู่ จอบก็เอากลับไปอุบลหมดแล้ว ลองดึงลองถอนดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า ดอกฟักทองเรา พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นครับผมเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาเนาะแสงแรกครับของ <coughs> อะไร เช้าวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 ครับ ที่กลับมาอยู่บ้านที่สุพรรณบุรีครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดบ้านครับก่อนอยากย้ายไม่อยู่นาน อยากย้ายขึ้นเต็มเลย นกก็ออก จากรางบินออกหากินแล้ว 7:08ครับ นี่แหละ น้องเสียงแจ้วเลย ไปแล้ว บินมาเกาะตรงนี้ อากาศก็ไม่เย็นนะไม่ร้อน อากาศอบอุ่น ไม่หนาวไม่ร้อน แต่ว่า หมอกหนา น่าจะเป็นฝุ่น EM มากกว่า ครับตอนนี้ก็มาตัดผมครับผมร้านตัดผมที่แกก็เป็นคนบึงกาฬเหมือนกันครับผม ไผ่หมูครับผมอยู่ก่อนถึงอำเภอ ครับ แต่ร้านเล็กๆครับ ตัดประจำหลายปีแล้วทำตั้งแต่กลับมาอยู่บ้าน ตัดผมไผ่หมูครับชายหญิงแถวนี้เรียกบ้านไผ่หมูครับ ร้านก็ในบ้านครับเล็กๆกระทัดรัดน่ารักน่ารักครับผมช่างก็บ้านๆกันเองกันเองครับคนอีสานเหมือนกันครับผม มาเจอตอนแรกมาเจอเปิดร้านใหม่ๆนั่นครับ
เร็ว
อย่าถ่ายดื้อ
ลาลีลีลาสุด ไม่เล่นหนังยางเราเล่นสตี ไม่จำไม่ได้
ตัดผมทรงใหม่ โล่งสบายหัว ทรงเดิมแต่ ตัดยาวออกสั้นเหลือทรงเดิม
เดี๋ยวออกจะ
สบายหัวจริงๆเลย ครับรถที่ แล้วก็ยังไม่เลิกกันเขาเลิกแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเขาก็ยังมีเดินเมื่อวานที่เขาอะไรวะเมื่อวานก็เห็นพระนั่งรถสองแถวไปไหนกันไม่รู้ ไปเที่ยวเขาบอก
เที่ยวแถวๆนี้ด้วย เลี่ยงการจราจร หน้าวัดพระธรรมกาย ศูนย์ธรรมกาย รถก็เยอะอยู่นะ ยังทำบุญไม่เสร็จเลย
รถ31แต่คนแบบเราไม่สามารถเข้าไปได้ มันต้องเสียตังค์วะ
ไม่ได้หรอก ใส่ชุดขาวเข้าไป ครับผมหลังจากพักผ่อนไปนิดนึงครับเดินมาก็จะ เปลี่ยนยางในรถครับผมงานเยอะครับวันนี้ กี้เปลี่ยนหลอดไฟบนบ้าน หลอดไฟเสียหลอดหนึ่งซื้อมา นี่คือ ตะปูแทงตอนไหนไม่รู้ ถ้ารู้หรือเปล่าเดี๋ยวถอดออกดูครับ หลังจากถอนตะปูออกมาก็ ไม่รู้ว่าจะรั่วหรือเปล่าแต่ก็รู้สึกว่าจะ ซึมครับเดี๋ยวพักไว้สักแป๊บหนึ่งก่อน ตะปูยาวประมาณนี้เลย มันนอนไปในนอนเนาะ รอสักพักหนึ่งถ้ามัน รั่วค่อยเปลี่ยนครับพอถ้าไม่รั่วก็ปล่อยมัน เดี๋ยวก็เตรียมของครับพรุ่งนี้ทำงานครับผมบ้าน เจ๊หมวยครับ ไปสลิด ติดกล้องกับติดปั๊มน้ำ ก็ร้อนอยู่ครับผมโหแดดมากแดดไม่มากแต่ร้อนจัด ร้อนจริงๆมันไม่มีร่มอยู่ครับ เดี๋ยวบันไดเอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือขึ้น ประมาณ8 โมงครับพรุ่งนี้ สามโคก ลาดหลุมแก้ว เดี๋ยวสักพักจะถอนยา ออกกำลังกายเอาช่วงนี้ก่อน เก็บของเก็บอะไรเคลียร์อะไรเรียบร้อยเดี๋ยวถอนหญ้าถอนอะไรครับ ครับก็เฉาะมะพร้าวให้ลูกครับ3 ลูกแก้วเยติน้ำมันเต็มแล้วก็เลยเหลือไว้ลูกหนึ่งเหลือลูกนี้ผ่าเนื้อครับ
เล่นได้ปะ
เป็นลิ้นหมา เนื้อยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
บอกแล้ว ลุกได้นี่มกก๊อกมกก๊อก นะ ก็ใช่ไงก็กดออก อะไร น้องเค้ก แกขูดมะพร้าว ทำไมอ่ะ ไปได้หนูขูดมะพร้าวก่อน ไปไหน เขาชวนฉัน ไปไหน ไปไหนก็ได้โตแล้ว ฮะ ทีมที่ไหน ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ร้านค้า ร้านโคเอะ อร่อยว่ะ
แต่แก้วน้ำขิงแก้วมา
น้ำแข็งแก้วแม่งใบหนึ่งดิ
ก็หนูอ่ะ
แก้วน้ำขิงอ่ะ อะไร
มะพร้าว4 ลูก
ก็เหม็นอันนี้ที่เห็นยังไม่ได้หรอ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมาอยู่บ้านวันแรกในรอบเดือนครึ่งครับผมกลับมาจาก อุบลเนาะ ก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ เอาที่จำเท่าที่มี <laughs> ไม่ใช่ที่จำเป็นเท่าที่มีแต่ว่าสักพักหนึ่งจะ ถอนแล้วครับแดดร่มลมตกแล้วล่ะ จะถอนแล้วทั้งคนถอนทั้งถอนหญ้าทั้งถอนคนด้วย ก็จะเอา จุดเริ่มต้นยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มตรงไหนดี อาจจะเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับจากต้นนี้ไป วันนี้เนาะเอาไปถึงตรงนั้น พอก่อน เริ่มได้แล้วครับผมออกกำลังกายยามตอนเย็นครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ ขอโทษครับ ที่ บ่ได้เว้าอีสานครับผมเว้าภาษากลางเนาะ ขอโทษนำหลายๆนะครับผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ได้เพราะว่า บางเทื่อก็บ่สะดวกครับก็บ่ได้อายภาษาเจ้าของดอกแต่ว่าก็ ให้มันเข้ากับ แบบว่าบรรยากาศเราอยู่ไสเนาะ แต่จริงๆแล้วก็เว้าได้อยู่ครับผมแบบนี้เนาะ ไปตัดทรงผมมาใหม่ ใช้ไรกว่าเก่าหลาย <laughs> เบาหัวดีครับผม ก็สิประมาณนี้เนาะ ไปอยู่อีสานเนาะบางหั้นก็หลายมื้อเติบอยู่ประมาณจัก เกือบ45มื้อเนาะ40กว่ามื้อ ก็ลึงกับภาษาอีสานเราก็หลายกว่า มาเว้าภาษากลางก็กับลูกกับเมียบางเทื่อก็เว้าอีสานครับผมบ่ได้เว้าภาษากลางนำหลายดอกกับลูกกับเต้าก็ เว้าอีสานเรา แต่ว่าบางเทื่อก็มีแขกคนแบบ เราก็บ่ได้อายดอกเราก็รู้ว่าเราเป็นคนอีสานอยู่แต่ว่าเราเวลาเราถ่ายคลิปนั่นนี่บางเทื่อมันก็บ่สะดวกสิเว้าภาษาอีสาน ก็จั่งซี้ล่ะประมาณนี้เนาะครับเนาะเข้าใจกันเด้อครับเด้อบ่ดราม่าเนาะ ประมาณนี้เนาะอธิบายกันไปเรื่อยๆครับผม ก็เดี๋ยวถอนต้นไม้ถอนหญ้าถอนยูแล้วก็ นะครับพอดีค่ำแล้วครับเดี๋ยวเบียร์เย็นๆจัก ขวดหน่อยๆจิบๆไปเรื่อยครับผม มื้ออื่นก็เดี๋ยวไปลุยงานครับแต่เช้าครับก็โชคดีอยู่ครับมาเขาก็โทรนำเลยครับมื้อนี้ ก็คลิปนี้ก็สิฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ รับคลิปต่อๆไปก็ได้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปมื้ออื่นพุ่นครับ เดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดงานเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับว่าเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ก็แก๊กนั่นแหละครับผมบ่มีหยังหลายครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ